ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราสาธิตวิธีการ ถักคอแหลม โดยที่เราถักเก็บห่วงวนรอบจำนวนห่วงทั้งหมดจะต้องเป็นเลขคู่นะคะ แล้วก็ลายที่เราถักเนี่ยจะเป็นลาย knit one purl one ลาย purl เราจะถักด้านหลัง จุดที่จะต้องระวังก็คือจุดที่เป็นด้านหน้า เวลาเราโชว์คอแหลมเราจะโชว์ตัวนี้ ความสูงตามชอบนะคะ ค่อยๆดูคลิปนะคะ ดูทีละแถว ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักค่ะ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อกั๊กนิตติ้งคอแหลม รหัสคลิปคือ VE005 EP นี้นะคะจะเป็น EP 6 เราจะมาเก็บคอแหลมด้านหน้า หัวไม้นิดที่ใช้ตรงนี้นะคะจะเป็น 3.5 มิลนะ แล้วก็เป็นเคเบิลยาวเหมือนเดิม เวลาเราเก็บเราจะต้องทำสัญลักษณ์หนึ่งห่วงที่อยู่ตรงกลางนะคะ แนวตรงกลางตรงนี้มันจะเป็นลายนิดสูงขึ้นมา แล้วจุดที่เริ่มนะคะ คุณจะเริ่มจากหัวไหล่ก็ได้นะ แต่ตรงนี้จะสาธิตวิธีการเริ่มใกล้ๆตรงนี้เพื่อจะได้เห็นชัด เราจะต่อไหมเข้าไปด้านหลัง เวลาเราเก็บห่วงนะคะ อย่าเยอะเกินไป แล้วก็ ถ้าเยอะเกินไปเนี่ยคอเสื้อมันจะย้วย ถ้าน้อยเกินไปมันจะรั้ง เก็บตามช่วงจังหวะของลายค่ะ ถ้าเราเก็บด้วยเข็มแบบนี้ไม่ถนัดนะ ให้เราใช้เข็มโครเชต์ช่วย ดึงห่วงขึ้นมาแบบนี้ ถ่ายเข้าไว้ในเข็มโครเชต์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปที่หัวไม้นิดค่ะ ช่วงแรกๆมันจะลื่นนะใช้เข็มโครเชต์ช่วย จำนวนทั้งหมดรวมแล้วจะต้องลงด้วยเลขคู่นะคะ พอเราได้แบบนี้เวลาเราถ่ายนะ เลื่อนหัวมา คว่ำหัว เข็มโครเชต์ลง แล้วก็ย้ายเข้ามา ช่วงแรกที่เก็บอะค่ะใช้เข็มโครเชต์ช่วย อันต่อไปเราจะใช้ หัวไม้นิดได้ละ เราดูช่วงลายให้ดี อย่าใกล้กันเกินนะคะ นี่ จุดที่เราจะต้องระวังก็คือตรงคอแหลมด้านหน้า เราจะต้องให้หนึ่งห่วงมันลงไปอยู่ตรงคอแหลมพอดีแล้วตอนที่เราถักแถวที่หนึ่งนะคะ ตรงคอแหลมด้านหน้ามันจะต้องเป็นลายนิด ค่อยๆเก็บแบบนี้ไปค่ะวนรอบ อันนี้เป็นแนวที่เราเก็บขึ้นมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเก็บอย่าห่างเกินนะถ้าห่างเกินคอเสื้อคุณจะรั้ง ตรงคอแหลมด้านหน้าตรงนี้ระวัง เราจะต้องให้ลายมันลงไปตรงคอแหลมด้านหน้าหนึ่งตัว ตรงที่เป็น marker ที่เราใส่ไว้ จุดนี้จะเป็นตรงกลางนะคะทีนี้ถ้าช่องมันโหว่แบบนี้นะ เราก็ดึงจากข้างล่างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อปิด นี้ ถ้ามันดึงยากแบบนี้นะเราใช้เข็มโครเชต์ช่วย เราจะต้องปิดตรงนี้ไม่ให้มีช่องว่างนะคะ เพราะเวลาที่เราถักคอแหลมเราจะโชว์ตัวนี้นะโชว์ตัวด้านหน้าตัวนี้ นี้ เก็บวนรอบแล้วงานจะมาจบตัวนี้ พอเราเก็บห่วงเข้ามาในเคเบิลทั้งหมดแล้วนะคะ จุดที่เราจะต้องระวัง ตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะห่วงนี้ ให้เรานับย้อนแบบนี้ค่ะ อันนี้จะต้องเป็นถักนิดนะคะห่วงนี้ ห่วงนี้ถักนิด purl knit คู่กับ purl ทีละคู่มาค่ะ จับทีละคู่มาแบบนี้ งานจะต้องขึ้นด้วย purl จับให้ลงดีนะให้ลงช่วงจังหวะของลายนะคะก่อนที่เราจะถักตัวแหลมข้างหน้า ลายจะต้องเป็น knit นะ ลายขึ้นด้วย purl purl เราจะถักด้านหลังนะคะ แทงด้านหลังขึ้นมา knit ถักปกติ purl ด้านหลัง knit ถักปกติ ลายที่เราใช้ถักจะเป็นลายเดียวกับตอนที่เราถักขอบแขน แล้วก็ตรงชายเสื้อ เป็นลูกฟูกเล็ก knit ถักด้านหน้า purl ถักด้านหลัง เราถักด้วยลายนี้มาจนถึงห่วงตรงที่เป็น marker สีชมพู คอแหลมด้านหน้าถักแบบนี้นะคะ ห่วงนี้จะเป็นห่วง purl ก่อนที่เราจะถักห่วงที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ห่วงนี้ต้องเป็น knit เวลาเราถักนะ เราจะเริ่มทำคอแหลมแถวนี้เลยนะคะ เราสลิปสองห่วงพร้อมกัน แทงแบบนี้นะ สลิปสองห่วง ห่วงมันจะบิดแบบนี้ ถัก knit ห่วงถัดไป เรายกสองห่วงนี้ข้าม ถ้าลายนี้ที่เราเห็นเป็นลาย purl นะคะ ฝั่งทางนี้ต้องเป็น purl ด้วย แล้วเราก็ถักวนมา เดี๋ยวมาดูแถวต่อไปแถวที่สอง แถวที่สองของคอเสื้อนะคะ อันนี้เป็นห่วงกลางที่เราใส่ marker นะ เราจะรวบสองห่วงนี้ก่อน สลิปสองห่วงพร้อมกัน สลิปจากซ้ายมาอยู่ขวา จุดสังเกตก็คือตัวนี้มันจะเข้ามาอยู่ข้างใน แล้วเราก็ถัก ไม่ต้องสนใจว่าตรงนี้มันจะเป็นลาย knit หรือลาย purl นะคะ ถักลาย knit แล้วยกสองห่วงนี้ข้าม พอยกข้ามเสร็จแล้ว ลายต่อไปวิธีสังเกตก็คือฝั่งนี้เป็น knit อันนี้ก็ต้องเป็น knit แล้วเราก็ถักวน ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ จุดอื่นถักปกติ ยกเว้นตรงกลางตัวนี้ ถ้าเราถักขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นลายตรงที่เป็นคอแหลมมันจะชนเข้าแบบนี้ มันจะถูกรวบคู่รวบคู่มาแบบนี้ แล้วก็เส้นตรงกลางจะเป็นลายนิด ความสูงตามชอบเลยนะคะ วิธีสังเกตนะ ถ้าห่วงนี้เป็นห่วงนิด แล้วมันถูกขั้นด้วย purl อันนี้เป็นห่วงกลาง แล้วก็ห่วง purl ไม่ต้องสนใจห่วง purl นะคะ ถักวิธีเดิม สลิปสองห่วงตัวนี้ ห่วงที่เป็นห่วง purl ฝั่งทางซ้าย ถัก knit มันจะไปถูกซ่อนอยู่ด้านหลัง ยกสองห่วงนี้ข้าม ที่สำคัญก็คือห่วงที่อยู่ขวามือกับซ้ายมือจะต้องเหมือนกัน แล้วลายมันจะถูกรวบเข้ามา ความสูงของคอตรงนี้นะ เราสามารถถักได้ตามชอบนะคะ ของต้นแบบจะถักสูงขึ้นมาทั้งหมด 11 แถว แถวสุดท้ายในการถักนะ ให้มันจบแบบนี้นะคะ ถ้าตรงนี้เป็นลาย knit นะ ตรงกลางต้องเป็นลาย purl slip 2หลัก knit แล้วยกข้าม ฝั่งทางนี้จะเป็น purl ให้จบแบบนี้นะคะ เราจะได้เก็บห่วงโดยการใช้เข็มเย็บไหมพรมได้ ลายมันจะต้องเป็น purl knit แล้วก็ purl หลังจากที่เราถักความสูงได้ตามต้องการเสร็จแล้วนะคะ marker มันจะถูกย้าย เอามาเหน็บแบบนี้ เราจะตัดเส้นนี้นะคะ วนรอบประมาณ2รอบครึ่งค่ะ ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะในการปลด ห่วงที่เราจะปลดห่วงแรกจะเป็นห่วง knit นะคะ เวลาปลดห่วง knit มันจะแทงลงจากซ้ายไปขวา แล้วบิดหัวเข็มมา ถัก purl ห่วงที่เราปลดห่วงแรกตรงนี้นะ ย้ายเข้ามาในไม้ขวามือด้วย อันนี้ห่วงที่หนึ่งนะ เราจะย้าย2ห่วงนะคะ นี่ห่วงที่หนึ่ง ต่อไป เป็นการปลดห่วง purl เวลาห่วง purl นะ จะเข้าด้านหลัง พอเข้าด้านหลังเสร็จแล้วอ้อมห่วงที่เป็นห่วง knit ขึ้นมาตัวนี้ แล้วถัก knit ลงไป ห่วงที่ถูกปลด มันจะอยู่ด้านหลัง เอาห่วงขึ้นมา เราจะทำแบบนี้2ห่วงนะคะ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ดึงตัวนี้ออก แล้วปลดปกติ ปลด knit คู่กับ knit ปลด purl คู่กับ purl ลายมันจะเป็น knit purl knit ปลดห่วง knit ปลด knit แทงแบบนี้นะคะ ปลด knit แล้วถัก purl ต่อไปปลดห่วง purl อ้อมข้างหลัง ถักเป็นห่วง knit ห่วงต่อไปจะเป็น knit purl knit ปลดห่วง knit ซ้ายไปขวา knit แล้วหมุนเข็ม ขึ้นมา แล้วดึง ตรงนี้อย่าดึงตึงมากนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคอจะรั้ง เอานิ้วโป้งกดไว้ ปลดห่วง purl อ้อมไปข้างหลัง แล้วหัวเข็มมันจะขึ้นมาตัวนี้ ดันลง ปลดสลับกันแบบนี้นะคะ วนไปจนครบ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนปิดงาน เวลาเราปลดนะคะ ใจเย็นๆนะ ปลดทีละคู่ ถ้าปลดด้านเพอก็แทงลงนะคะ ถ้าปลดด้านนิด แทงจากซ้ายมาขวา แทงขึ้น แบบนี้ อย่าลืมช้อนไอ้สองห่วงนี้ขึ้นมา ดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะ แล้วก็เวลาปลดก็ใจเย็นๆ เพราะเวลาผิดมันจะแก้ยาก ห่วงสุดท้าย แทงลง แล้วลายมันก็จะเชื่อมต่อแบบนี้ ตอนที่เราถักแถวที่หนึ่งเราอย่าลืมช้อนสองห่วงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็มาดูจุดเชื่อมต่อ ถ้ามันไม่เชื่อม แล้วห่วงมันหายแบบนี้นะคะ ให้เราช้อนขึ้นมา ช้อนตัวนี้ เพื่อให้ลายมันต่อกัน แล้วเราก็ดึง ลายมันจะเชื่อมต่อกันแบบนี้ ซ่อนลายเราจะซ่อนข้างใน ซ่อนไปตามลายได้เลย อย่าเพิ่งล็อกนะคะ ซ่อนไปก่อน ถ้าไหมเราลื่นนะ เราจะต้องล็อกสองครั้งนะคะ ถ้าล็อกครั้งเดียวเนี่ย มันอาจจะเสี่ยงหลุดได้นะ ซ่อนเข้ามาเรื่อยๆ ตรงไหนมีเศษไหมวนกลับไปเก็บให้หมดนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะ เป็น EP สุดท้ายของเสื้อตัวนี้ จะขึ้นหุ่นให้ชมค่ะ ตรงนี้ก่อนที่เราจะจบงานเราล็อกสักสองครั้งนะ เพราะไหมมันลื่นมาก แล้วเราก็ซ่อนไปตามลาย รายละเอียดของเสื้อตัวนี้นะคะ จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะ คุณสามารถตามไปดูได้นะคะ จะให้ดูคอแหลมหลังจากที่เราถักออกมาตามต้องการ หน้าตาของคอแหลมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จุดที่เราเริ่มต้นจะอยู่ตัวนี้ คอแหลมค่ะ ความสูงของคอตามชอบนะ แต่ตอนที่จบที่ย้ำไปนะคะว่ามันจะต้องเป็น knit purl แล้วก็ knit นะ มันถึงจะออกมาแบบนี้ จุดที่เราจะต้องระวังก็คือจุดด้านหน้า นี่ค่ะ เวลาเราโชว์คอแหลมเราจะโชว์แบบนี้ แล้วการเก็บโดยการที่ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ มันจะทำให้ตัวนี้ไม่รั้ง สามารถยืดหยุ่นได้ พบกันคลิปต่อไปนะคะ ที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ